กระบะจาก BYD หลังจากเปิดตัวปิกอัพโมเดลแรกอย่าง Shark 6 ล่าสุดกำลังจะมีรุ่นน้องแล้วนะครับ เนื่องจากมีการจับภาพปิกอัพปริศนาในเมืองจีน แต่จะมีขนาดเล็กกว่า Shark 6 โดยจะมาในแนวเดียวกันกับ Riddara นั่นเอง ทางด้านขุมพลัง คาดว่าจะมาในรูปแบบ Plug-in Hybrid เนื่องจากพื้นฐานตัวรถดังกล่าว อาจใช้ร่วมกันกับ SUV ของทางค่าย สื่อชื่อดังในจีนอย่าง Autohome ได้มีการเปิดเผย spy shot กระบะปริศนาที่มีการปกปิดอำพรางไว้ทั้งคัน หากมองจากตัวถังแล้วจะมาในลักษณะ unibody ซึ่งแตกต่างจากกระบะทั่วไปที่เป็น body on frame และจากการเปิดเผยงานดีไซน์บางส่วนบริเวณด้านหน้า พบว่ามีความใกล้เคียงกับ SUV ของ BYD อย่างเจ้าซ่ง Plus ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายกระจังหน้า โคมไฟหน้าแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แหล่งข่าวให้ความเห็นว่ากระบะโมเดลใหม่นี้จะใช้พื้นฐานมาจาก SUV ดังกล่าวนั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนกระจกมองข้าง และแนวเส้นขอบหน้าต่างจะเป็น DNA เดียวกัน บริเวณเสาซีมีความลาดเอียงนะครับ ซึ่งห้องโดยสารและกระบะท้ายจะเป็นชิ้นเดียวกัน ไม่ได้แยกส่วนเหมือนปิกอัพ1ตัน กระบะท้ายไม่ได้มีความยาวเท่าไหร่นะครับ และไฟท้ายจะเป็นทรงตั้ง พร้อมเส้น LED คาดฝาท้ายจากซ้ายไปขวา หากอิงมิติตัวถังของ BYD ซ่ง Plus พบว่ากระบะน้องใหม่จาก BYD คันนี้ จะมีขนาดเล็กกว่า Riddara ID6 เพียงเล็กน้อย สื่อต่างประเทศเผยว่ากระบะใหม่จาก BYD จะเน้นเดินเกมนอกตลาดเมืองจีนเป็นหลัก โดยตลาดที่นิยมปิกอัพไซส์เล็กดังกล่าว คงหนีไม่พ้นในแถบลาตินอเมริกา ที่จะมีคู่แข่งทั้ง Fiat Toro Ford Maverick Chevrolet Montana เป็นต้น ซึ่งการจับภาพล่าสุดยังไม่มีการเปิดเผยดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แต่คาดว่าจะไม่ต่างไปจาก SUV ที่เป็นพื้นฐานมากนัก เช่นเดียวกับขุมพลัง PHEV เครื่องยนต์จะเป็นเบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร ผสานการทำงานมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด 2 ตัว ซึ่งติดตั้งไว้ด้านหน้าและหลัง แน่นอนว่าจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อ และจากการนำรถออกมาวิ่งทดสอบดังกล่าว เชื่อว่าการเปิดตัวจะมีขึ้นอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ ก่อนจะมีการเจาะตลาดทั่วโลกตามลำดับ และดีหรือไม่หากปิกอัพใหม่ของ BYD เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตลาดเมืองไทย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ